ตอนนี้นะครับเด็กเล่นน้ำคุณต้มอีกคนแล้ว ค่อย
ดึงมากลับบ้าน
สูขึ้นกันกับบ้าน ขึ้นมา
รู้ว่ามันเห็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปของ
ต้องพอผมนึงนึงต้องพอนะมันจะล่มไม่ได้อยู่ไง
มาจับกูเนี่ยจับมันมาน่ะ
มาบ้านบ้านนี่กูจะทำอะไรให้ดู
ยิ่งทายสุดอ่ะ
เออรู้ตามเรา
เห็นป่อหิงมืดมืดว่ะ ที่เอาลง YouTube นะ
เออ
เอาลงอ่ะปล่อย YouTube
ปล่อยมันไปก่อนนะเข้าใจนะ
ไปไปพุ่งเลย
มาหาเอาสมอเรือลงนั่น
ฮะ
พูดละมันอะไรเป็นกันเลย
เดี๋ยวก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนป่ะ จะมันเอามันออกมาเนี่ย
นั่นนั่น
เอ้ยทำสมอ
สู่กระโตนห้องกระบา
คิงบอกขึ้นมา
มา บ้านนี้กูหนีหนีหนี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขึ้นเรือแล้วก็ไปไปถูไปก่อนแล้วเขากระโดดโป๊ะปุ๊บ กูต้องมันเนี่ย
บอกจะมัดนะ เอามันออกมา
เออ